สบายดี สบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ซึ่งเพิ่นชื่อว่าอ้ายแดงจากประเทศไทย ได้เพิ่นได้ฝากเงินให้ป้าเฮาพี่น้อง ป้า ป้าเป็นเอื้อยของแม่เนาะ เป็นเอื้อยแท้ๆ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ป้าเนาะ จำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทเนาะ
สบายดี
สบายดี มื้อนี้ก็มีอันผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็คืออ้ายแดงจากประเทศไทย เพิ่นฝากเงินมาให้ป้าเนาะพี่น้อง จำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทเนาะ
สาธุ <laughs>
อันเพิ่นน่ะเป็นคนบ่แบบหูบ่ค่อยได้ยินปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใด
อืม
เพิ่นเฒ่าแก่แล้ว
เออ
ปีนี้อายุจักปีแล้วป้าโจม จักปีแล้ว อายุ
หกสิบละหกสิบห้าละ
หกสิบห้าปีเพิ่นว่า เอามือลงก่อนก็ได้เนาะ <laughs> เพิ่นเขินกล้องพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เคยออกกล้อง
<laughs>
อันบัดนี้เราก็สิไปขนหญ้าคาซอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องแล้วจะเอาเงินให้เนาะ ไปสดขนอันนี้ซอยเพิ่นก่อน
เออ อีกน้ำเดียว
เอาสองเลย <laughs> เพราะว่ามันบ่หนักเนาะ บ่หนักปานใด มื้อนี้เราก็สิเอาหญ้าคาเมื่อส่งเพิ่นอยู่เรือนเนาะพี่น้อง เอาใส่ซาเล้ง เอาสามใบเถาเราเมื่อส่งมื้อนี้ มาขนขึ้นเลยเนาะ คนที่นั่งไสวะนี่ เต็มเบิดละ มาเกี่ยวหญ้า
นี่แหละ เมื่อไผ่ขายซื้อครบซื้อกินได้แล้วอืม
อันแนวใดก็อย่าถือสาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นคนแบบบ่ได้เต็มร้อยปานใดเนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็ได้เกี่ยวหญ้านี่แหละ มาเกี่ยวเอาหญ้าไปเฮ็ดสานไผ่หญ้าขาย ขายเอาเงินมาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ
ขายไผ่เท่าไหร่ละ <laughs>
คันว่าน้องได้ก็ให้เอื้อยกินอยู่หลานได้ก็ให้เอื้อยอยู่
แม่นเครื่องที่อันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้เนาะ เราก็บางเทื่อเราก็เอาไปให้ป้าอยู่เรือนเนาะ แล้วก็ให้อันแม่ดองของป้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อเราก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง คนแบบคนใกล้เฮือนเนาะคือตูบอยู่ลุ่มนี่เนาะแม่เนาะตูบครูนี่เฮาก็ไปแบ่งให้เพิ่นแล้วก็หมู่ของแม่เนาะแม่เนาะแม่ก็ได้เอาไปให้ตลอดเครื่องที่เอฟ
เออ ได้ให้
ซี ฝากมาให้แบบให้น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หมู่แม่ก็เป็น เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี เบิ่งคลิปเนาะแม่เนาะแบ่งกันกินปันกัน
เอื้อยนี่ก็มาแต่หาน้องนี่แหละ เพราะเคยได้กินก็มาหาน้อง มาหาน้อง เอาให้ มีผู้ช่วยก็โอ้ย มีผู้ช่วยเพิ่นก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เพิ่นถามว่าเจ้าน่ะอยู่กับไผป้าโจมตอนนี้นี่
มีเงินซื้อกินนี่
อัน
บ่
อยู่กับลูกหั้นแหล้ว
<laughs>
ลูกก็บ่ได้ไปไทยใด เดี๋ยวนี้หา
แม่น
ก็บ่ได้ไปหาเงิน ลูกก็อยู่กับลูกหั้นล่ะ ก็บ่ได้ไปรับจ้างรับป้ายเสียยากลูกน้อย ผู้ลูกสาวนั่นก็ได้ก็
อืมแม่น
ก็เที่ยวมาแต่หาน้อง มีแนวกินก็ให้แล้วก็เมือ
คันเพิ่นบ่มีก็เนาะแม่เนาะ
มีหั้นมีเออมีหั้นมีนี่หลานยื่นให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เมือ
คันเพิ่นบ่มีเพิ่นก็เอามากิน
ลูกก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวแล้วก็เที่ยว
โอ้ยได้กินนำน้องสาวนี่ล่ะ
ลูกก็มีครอบครัวเขา
ไปเที่ยวมา
ลูกก็มีครอบครัวเขา เราก็อยู่ไปนำลูกนำหลาน เที่ยวไปเที่ยวมาเรือนน้องนี่แหละ
อันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามเนาะว่าป้าเพิ่นอยู่กับไผอยู่เฮือนเนาะพี่น้องป้าโจมเจ้าอยู่กับไผอยู่เฮือนค่ะเพิ่นถามเพิ่นที่อั่นผู้ที่เพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าหั้นแหละเพิ่นเป็นห่วงเจ้า
ผู้ฝากเงินมาให้แหละถามจะอยู่กับไผ
<coughs> อยากให้เว้า
เออเอา
เอออยู่กับลูกนี่ล่ะ
อยู่กับลูก
เพิ่นนั่นบ่อยากรู้เรื่องปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหูบ่ค่อยได้ยินหั้นนะเพิ่นหั้นอยู่กับลูกสาวผู้เดียวเนาะพี่น้องลูกสาวก็ไปหาอยู่หากินมาสู่เพิ่นกินนี่แหละลูกสาวก็ผัวของลูกสาวก็ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยพู้นแหละเนาะตอนนี้ก็หาเงินมาเลี้ยงแม่เฒ่าเนาะเลี้ยงแม่เฒ่าแล้วก็เลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเนาะเมียลูกเพิ่นก็มีอันมีลูกสองคนมีมีหลานสองคนเนาะลูกสาวเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพี่น้องบ่ได้อยู่นำแม่ตลอดก็แบบเมื่อบ้านย่าแหน่มาพี่แหน่บางเทื่อเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ย บ่จักแต่เว้าตัวเองก็ได้ เว้าบ่เป็น
ผัวเด้ ผัวเด้ไปไส
<laughs> เว้าบ่เป็นนี่แหละ
ผัวเด้ซะ เพิ่นถามว่าเจ้ายังมีผัวอยู่บ่
แต่หลานนี่ล่ะเว้าให้
ยังมีผัวอยู่บ่เพิ่นถามฮะ
บ่มีแล้วผัว ผัวตายแต่เหิงล่ะ
ตายแต่เหิง
สิบปลายปีล่ะ
เออสิบปลายปี
เออ
อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวเฮ็ดได้ใดบ่มีหยังกินแล้วมากินนำน้องสาวนี่แหละ
เออถึกแล้ว
มากินนำลูกนำหลานนี่แล้ว ใจ
ไอ้แดงฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้า สองพันห้าร้อย บาทบัดนี้เฮาละแลกเป็นเงินกีบมาให้เจ้านี่เพราะว่าเวลาเจ้าไปซื้อมันจะง่ายเนาะ
จ้า
นี่ สองพันห้าร้อย บาทเนาะแลกเป็นเงินกีบมาเรียบร้อย
ให้พรเพิ่นเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้มั่นให้ยืนเด้อเอฟ
อยู่ดีมีแฮงเด้
ซี
อ้าว
อ
เอฟซีโตเกียวเด้อจะก็นี่แหละ
ให้เพิ่น
<laughs>
เพิ่นเขิน
ที่เราบ่เป็น
เพิ่นอายกล้อง
เว้าคักอันนี้
เอ้า ไอ้แดงฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เจ้าซื้อแนวอยู่แนวกินรักษาสุขภาพเด้อเพิ่นบอก
อันนี้ล่ะฝากเงินมาให้ล่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ให้มั่นให้ยืนให้บ่
เว้าดังๆเว้าดังๆ
ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมานเด้อ
เสียเงินให้แม่
อยู่ดีมีแฮงให้มันยืน
เอาเงินให้แม่หั่นให้มันให้เยอะ
เอาเงินให้แม่ก็อยู่ดีมีแฮงแหละ จ้าอยู่ดีให้มันยืน
โตเกียวก็ว่า
น้องโตเกียวก็สิเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนบ่เต็มบ่พอเป็นคนบ่เต็มร้อยหั้นพี่น้องหูก็บ่อยากได้ยินเนาะเด้ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณจุดนี้ด้วยเด้อ น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณอ้ายแดงจากประเทศไทยแทนเพิ่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็
เออ
รู้สึกดีใจแทนป้าหลายๆป้าก็ดีใจบ่ป้า
เออดีใจล่ะ
เออ
ดีใจเนาะมีคนช่วยเหลือมีคน
ดีใจแล้วบัดนี้
ก็ดีใจแล้ว
ช่วยเหลือเพิ่น
ขอบคุณมากๆผู้
แม่
ส
น้องก็บอกใจ
ก็ดีใจ
า
ต่าง
เนาะ
ธุให้อยู่ดีมีแฮง
เอื้อยดีใจ ดีใจมีผู้เบิ่งเอื้อย
ขอบใจหลายๆเด้อที่เบิ่งแยงป้าเนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้
ให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออดีใจแล้วได้เงินซื้อกินแล้วเด้อ
อายุเราจะปีถามเรา
ถาม บอกแล้ว
บัดนี้เราก็ สิพาไปเบิ่งเรือนเพิ่นเนาะพี่น้องเราสิไปรีวิวเรือนเพิ่นให้เบิ่งว่าเรือนเพิ่นเป็นแบบใดเพราะว่ามีพี่น้อง
ได้แล้วบ่น้อย
เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะว่าเรือนเพิ่นเป็นแบบใดอยากให้รีวิวเบิ่งแหน่
ดูแล้วบ่
เออ
เราก็สิเมื่อส่งเพิ่นเนาะเอาไผ่หญ้าเมื่อส่งเพิ่นแล้วก็ให้เมื่อเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่น
เออเออ
ลูกกะลาได้ละลาได้ละจึงมาส่งยาให้เด้อ
เลยเนาะ
<laughs>
ปะไปกันเลยบัดนี้
ดีมีแฮง
ไปบัดนี้
ไปเลย
สาธุ
ไปนำเด้อ
สินั่งได้อยู่บ่นี่
ให้
ได้บ่เบิดได้เบิ
ให้ตะปบ
สอง
ดแล้วบ่ส่งมาเบิดแล้ว
สองนิ้วให้เบิ่งแน่
เราพามาให้ดี
สองนิ้วดู
เราพามาให้
ถ้าไม่
เออสองนิ้ว
อัน
เพราะว่าเพิ่นสิว่านับ
หนึ่ง
ลานเอาให้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
สอง
เพิ่นสินับเงินให้เบิ่งเพิ่นดีใจ
สาม
อืม
สี่ ห้า หก
อืม
เจ็ด แปด
แปด
อ่า
แปดแสน
โอ้แปด
แปดแสนสี่สิบห้า
แปดพัน
แปดแสนปลาย
เออ
แปดแสนสี่สิบแปดพันกีบเนาะพี่
เออ
แปดแสนไป
น้อง
สามพันแปดแสนปลาย
สองนิ้วดู
แปดแสนแปด
โก้
<laughs>
เพิ่นดีใจเนาะพี่น้องเนาะมานับ
ดีใจ
โอ้ย
เงิน
แล้วได้เงินละชื่อกินเด้อ
ดีใจเพิ่น
คนบ่ค่อยได้เงินหลายจักเทื่อ
หาเพิ่นสิเอาเงินไว้บัดนี้ไปหาสิเมื่อส่งกันเลยบัดนี้เมื่อส่งเพิ่นกันเลยเนาะบัดนี้แล้วจะดีเด้อ
บาย
บ่พาบายสิเมื่อเฮือนจะอยู่
ไปก็จักบายเลย
ไปบัดนี้ มาถ่ายทางหลังก็ได้
เย้ มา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 แล้ว
ประโจมสองนิ้ว น้องหมาเขาก็ไปแล้วเนาะน้องโบโบนี่
ไหนหมา
ทางเมืองเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องอันนี้นี่ นี่สิเป็นทางเมืองเฮือนเพิ่น เออ หมวกก็จนปืดเนาะ อ้าว
ยามผุนเด้ นะ
คันยามฝนแล้วขี้ตมเนาะบ้านทางอันนี้ ตอนนี้กำลังสิฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ
นี่แล้วไม่ได้จะทานเลยนี่คือ
นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้ว
พูดจะแม่น้อยเอาหน้ามันมาดูสิเอาหน้ามันมาเป็นโล
เอออ่ะหยุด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  อ่ะ ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะนี่เลยเฮือนเพิ่น มาเร็วๆแพ้ว่ามาคนซอยไม่เฒ่าเอ้าเฮ็ดหยังอันนี้น้อง อันนี้หลานเพิ่นเนาะ หลานเพิ่น เอาไว้มาคนซอยไม่เฒ่าเบาๆหนึ่ง
ไปผมไป
อ่าตัวผุดคืนใช่หมาผู้ใด
ไปกว้างแม่ก็ตีน่ะ
เออเออ ไป น้องน้อยสิคนซอยเพิ่นเนาะเอาไว้ใส่ฮะ
ไปไหน
อย่ามันอย่ามันมันบ่เฮ็ดหยังดอก ลงลงโบะลงลง เออไปแบบนี้ น้องน้อยเป็นคนขนเนาะ <laughs>
ไป
ไป เบิ่ง เพิ่นกำลังเตรียมบ่อนไว้อันไผ่หญ้าเนาะ เอาไว้นี่บ่นี่
พวกกระมังเลย
โอ้หิวกระต่ามือชอยไม่เท่าล่ะ
เก่งแท้
โอ้รถไหล
หน้ากับอะไร
ย่าที่ห้าประดับ
ฮะเบิดละบัดนี้ ปะพาไปเบิ่งเฮือนเจ้าผู้
เฮ้ย แม่บุกไปเฮ็ดกินเปียง
หลายทุกคนมี
โอ้
นี่
มามา
มีอยู่
เอ้ย
อันนี้ก็เป็นเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเฮือนเฮือนครัวเนาะอันนี้
มาของเรา
เป็นเฮือนครัวเพิ่น
มาพระดอก
แกงป่า
ย่ามันมา
แกงป่าแห้งเลย
อันนี้ก็ลูกลูกป้าเนาะ
สบายดี
กำลัง
มาเด้อแกงป่า
มานบ่
ถือผ้าได้
อ๋อถือว่า
เดือนคล้องแล้ว
อืม
เจ็ดแปดเดือนเลย
เฮ็ดเมนูหยังเกาะ
แกงป่า
แกงปลาเออ
สี่ห้าตัวหนึ่งดอก
อือ
ปลาขาว
อันนี้เป็นเฮือนครัวเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นเฮือน
ใช่คุณในไฟออก
เงิน
ไปบ่
ใช่ปะ
ไปเบิ่งข้างในก่อน
ไปเบิ่งข้างหลังก่อน
ใช่แต่ละเพื่อนแล้วแล้วบ่เห็นยังไง
มาเบิ่งทางทางนอกก่อนก็ได้ อันนี้ก็เป็นทางข้างเฮือนเนาะอันนี้นะ
บ่ดำน้ำเพิ่นบ่นี่
บ่ออาบน้ำ มีต้นหมากเนาะอันนี้ก็เป็นข้างเฮือนอันนี้ก็เป็นพื้นเนาะ
หลายยาบวย
พื้น ทางหลังนี่ก็เป็นสวนของเพิ่นเนาะพี่น้องป้าใบเตยต้นใหญ่ขนาดแล้วก็มีกอหน่อไม้เนาะเป็นผักเป็นอันนี้แหละ เพิ่นปลูกไว้กินเนาะ เพิ่นว่า ป้าเพิ่นว่าให้ไปถ่ายเบิ่งทางเทิงเพิ่นอะไร จะให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นทางเทิงเนาะปะไปเบิ่งทางเทิงในเฮือนเพิ่นเลย ว่าสิเป็นจังได มาให้เขาเบิ่งเบิ่งเทิง
รถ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  ถ่ายเอาช่วง
มาขึ้นเทิงกันเลยเนาะเพิ่นบอกว่าไปถ่ายรถเพิ่นว่า
อนุญาตให้
โอ้ ลุกกัน
มาพี่ลูกอย่าไปโซนเพื่อนนะ
ลงไหม
ได้บ่วงนะ
อันนี้ก็จะเป็นทางในเนาะก็บ่ได้มีอย่างหลายก็ สิประมาณนี้เลยเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นบ้านนอนของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นนอนอยู่นอกนี้เนาะ อันนั้นก็เป็นห้องห้องโล่งห้องเปล่าๆมองนะ ป้าวันนี้ ก็มีแต่ซ้ำนี้อะเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บผักขี้เหล็กมาแต่ว่านี่เราไม่ได้ได้ต้ม
เออ
มันบ่มีแนวใส่หรอก ขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบาย
ไปวันนี้ เฮากลับไปส่งป้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้น้องโตเกียวก็รู้สึกดีอกดีใจแทนป้าเพิ่นหลายๆเนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ สบายดี